ปราสาทพระวิหาร ถือเป็นโบราณสถานที่ทางยูเนสโกได้รับรองเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมเป็นลำดับที่สองของกัมพูชา ตั้งอยู่ระหว่างชายแดนจังหวัดพระวิหารประเทศกัมพูชา และอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษประเทศไทย ปราสาทพระวิหารปรากฏในชื่อจารึกภาษาสันสกฤตว่าศรีสิคลีสวน หมายความว่า ผู้เป็นใหญ่แห่งภูเขาอันประเสริฐ นักโบราณคดีสันนิษฐานว่า สร้างในปีพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งเพื่อใช้เป็นศาสนสถานในศาสนาพราหมณ์ฮินดู โดยสมมุติให้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุ ศูนย์กลางของจักรวาลทั้งปวง ปราสาทพระวิหาร มีความเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด ผ่านกาลเวลามากว่า หนึ่งพัน ปี ผ่านยุคสงครามมาแล้วหลายครั้ง เช่นสงครามฝรั่งเศส สงครามกลางเมือง แม้กระทั่งการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชา เพื่อแย่งชิงดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ แต่นั่น ไม่ได้ทำให้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เสื่อมศรัทธาจากผู้คน วันนี้อาจารย์สันสนธิบุญโยธยาน นักพิภพวิทยานักดาราศาสตร์ อาจารย์วรวิทย์ตรงสิริชมรมอารยธรรมสกลนคร และรายการลุยผ่านเลน เราได้เดินทางลงพื้นที่สำรวจปราสาทพระวิหารอีกครั้งเพื่อพิสูจน์หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ทางดาราศาสตร์ การก่อสร้างปราสาทแห่งนี้เมื่อ หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมา ติดตามไปพร้อมกันครับ
เขาพระวิหารนั้นนอกจากความวิจิตรความอลังการในเรื่องของสถาปัตยกรรมแล้วเนี่ยยังมีอะไรที่อยู่เบื้องหลังในด้านวิศวกรรมที่ใช้คณิตศาสตร์ใช้วิชาฟิสิกส์ใช้วิชาดาราศาสตร์เนี่ยเข้ามาประมวลเพื่อสนองต่อ ความเชื่ออันแรงกล้าของบรรพชนในยุคนั้นครับ วันนี้เรากำลังจะคุยกันถึงมิติแห่งเวลาเมื่อพันปีที่แล้วครับ นั้นเมื่อพันกว่าปีที่แล้วเนี่ย เราไม่ได้มีการแบ่งประเทศเหมือนทุกวันนี้ถ้าเปรียบในทางยุโรปก็เหมือนอาณาจักรโรมัน ถ้าไปถามคนอังกฤษคนเยอรมันคนฝรั่งเศสเนี่ยว่าโรมันอยู่ตรงไหน เขาก็บอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพราะเขาเกิดมาเขาก็เป็นประเทศอังกฤษเป็นเยอรมัน เราต้องย้อนกลับไปเป็นพันปีครับถึงจะพบกับว่ายุโรป เอ่อแล้วก็แอฟริกาเหนือเนี่ยอยู่เป็นอาณาจักรโรมันแต่แน่นอนครับที่พุทธองค์กล่าวว่าถ้ามีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาถึงจุดหนึ่งก็ต้องสลายไปเสื่อมถอยไป อันนี้เป็นสัจธรรมที่ชาวพุทธก็คงจะทราบดีนะ นั้นไม่มีประเทศไหนไม่มีอาณาจักรไหนเนี่ยจะอยู่ยงคงกระพัน ชั่วฟ้าดินสลายนั้นบรรพชนที่ผมพูดถึงนั้นก็คือชาวขอมแต่ชาวขอมเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าถ้าท่านเหล่านั้นฟื้นขึ้นมาเนี่ยท่านจะยอมรับไหมว่า ท่านคือชาวขอมเป็นชื่อที่เราไปเรียกท่านครับ
อืมครับ
แต่ไงก็ตามเนี่ยท่านเป็นบรรพชนที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคแหลมทอง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยกลายเป็น สามสี่ ประเทศก็คือเป็นประเทศไทยเป็นประเทศเวียดนามตอนใต้เป็นประเทศกัมพูชาเป็นประเทศลาวทั้งหมดเนี่ยรวมกันในยุคนั้นเนี่ย เขาเรียกว่านักโบราณคดีเขาเรียก อาณาจักรขอม แต่ส่วนขอมนั้นเนี่ยท่านจะเรียกตัวเองว่าอย่างไรอันนั้นเราไม่ทราบ เขาพระวิหารนั้นเป็นความลงตัวระหว่างวิทยาศาสตร์และศาสตร์แห่งความเชื่อ สิ่งที่เห็นในปัจจุบันครับ ถ้าพูดกันอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยผมถือว่านี่คือหลักฐานที่เป็นโบราณสถานเป็นสิ่งก่อสร้าง ยืนยันเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าทางวิศวกรรม เพื่อที่จะสนองตอบต่อความเชื่อคราวนี้ผมจะพาท่านไปดูครับว่า ความก้าวหน้าทางวิศวกรรมในยุคนั้นเนี่ยไม่ธรรมดาครับเพราะเขาไปเอา ไปเชื่อมโยงกับทางดาราศาสตร์
ครับผม
การสร้างปราสาทพระวิหารเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆก็จะมาสร้างกันง่ายๆนะ ขั้นต้นต้องไปเลือกภูเขาก่อน
อืม
แล้วภูเขาหลังนั้นเนี่ยจะต้องมีเขาเรียกว่าสถานที่มีความกว้างยาวเนี่ยเหมาะสมที่จะทำให้การสร้างปราสาทนั้นเนี่ยทอดตัวให้ตรงกับทิศเหนือแท้ให้จงได้
ครับผม
ถ้าเป็นภูเขาลูกเล็กๆเนี่ยก็ทำไม่ได้เพราะเอิญครับเขาลูกเนี้ย เข้าสเปคของการสร้างปราสาทพอดีก็คือมีความลาดเทเนี่ยไปทางทิศเหนือแท้เป๊ะเลย
อืม
แล้วก็สามารถสร้างปราสาทได้เออผมจะให้ดูครับว่า มีคนถามทำไมเขาพระวิหารเนี่ย จะต้องสร้างให้ ขนาน กับทิศเหนือแท้ ถ้าดูตามภาพนี้จะเห็นว่า เขาพระวิหารหันหน้าเข้าหาทิศเหนือแท้นั่นตรงกับเขาพระสุเมนครับ
อืม ครับผม
เขาพระสุเมนนั้นอยู่ที่ขั้วโลกเหนือ ดังนั้นการสร้างปราสาทพระวิหารจะต้องสร้างให้ขนานกับเส้น แนวเหนือใต้แล้วก็ตั้งฉากเป็นกากบาทกับทิศตะวันออกและทิศตะวันตก
ครับผม ครับผม ครับผม
เราสามารถพิสูจน์ได้ด้วยหลักคณิตศาสตร์ด้วยหลักวิศวกรรมว่าการสร้างปราสาทหลังนี้เนี่ย ทุกโคปุระ ทุกปราสาทมีความเสถียรมีความเป็นสมมาตรกับทิศทางดาราศาสตร์เป๊ะผมเริ่มต้นด้วย ตัว Central Sanctuary ก็คือองค์ปราสาท ที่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 อยู่ที่ยอดที่สูงสุดครับ
ครับผม
คำว่าปราสาทนั้นเนี่ย เป็นเป็นเป็นชื่อของโบราณสถานที่หมายถึงตัวองค์ปราสาทประธานนอกนั้นเป็นโคปุระเป็นระเบียงคดแต่รวมๆแล้วเนี่ย ท่านเราเราท่านท่านทั่วไปเนี่ยเราเรียกคำรวมว่าปราสาท
ปราสาท
แต่จริงๆแล้วปราสาทเนี่ยคือองค์สิ่งก่อสร้างที่เป็นเมน
ที่มีศิวลึง
ครับที่มีศิวลึงแล้วก็มีปรางประธาน
ครับ
ที่เรียกว่าห้องคันพระคฤหัสถ์นะ
ครับผม
ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า Central Sanctuary คราวนี้ Central Sanctuary หรือปราสาท ตัวเมนเนี่ยเขามีหลักฐานไว้ชัดเจนครับถ้าเดินเข้าไปในห้องผ่านประตูทางด้านหน้าเนี่ยจะเห็นหินก้อนหนึ่งเป็นลักษณะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็มีร่องขีด ตรงนั้นเนี่ยเขาวางไว้เปรียบเสมือนเข็มทิศครับ
ครับผม
เพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่าปราสาททั้งหมดเนี่ย ชี้ไปที่ทิศเหนือแท้ คำถามก็คือท่านรู้ได้ยังไงว่าตรงนี้ใช้ชี้ไปที่ทิศเหนือแท้
ครับผม
ถ้าดูในรูปนะ เราต้องใช้ จี พี เอส และเข็มทิศเข้าไปจับจะเห็นว่าโชว์ที่ศูนย์องศาเป๊ะเข็มทิศก็ชี้ที่ทิศเหนือ ดังนั้นหินก้อนนี้เนี่ย ทำหน้าที่เหมือนเข็มทิศครับ ที่จะบ่งชี้ว่าปราสาทหลังนี้หันหน้าตรงเข้าหาทิศเหนือแท้
ครับผม
คำถามต่อไปก็มีครับว่า แล้วที่โคปุระเรามีไหมมีครับที่โคปุระอันดับที่สามก็มีเส้นตรงขีดไว้ที่พื้นชี้ไปทางทิศเหนือแท้เราสามารถพิสูจน์ได้ด้วยใช้เข็มทิศไปจับ ผมได้จับภาพนี้มาเนี่ย เกือบยี่สิบปีที่แล้วครับก็ขึ้นไปที่นี่ที่เดียวกันแล้วก็เมื่อสองสามวันที่แล้วก็ไปที่เดิมนะเข็มทิศก็ยังชี้ทิศเหนือเหมือนเดิม เนี่ยครับผมก็ไปนั่งเซลฟี่อยู่คนเดียวตอนนั้นยังไม่มีใครขึ้นไปเป็นโคปุระชั้นที่สามครับโคปุระชั้นที่สาม มี ขีดที่ประตูแล้วก็ขีดที่พื้นยาว ยาวเลยนะเห็นชัดเจน ชี้ไปที่ทิศเหนือแท้ครับ ก็เลยมาถึงข้อที่คนเขาสงสัยและถามตลอดเวลาว่า บรรพชนเมื่อพันปีที่แล้วเนี่ยเขาไม่มีเข็มทิศแบบที่เราใช้ในปัจจุบัน จี พี เอส ไม่ต้องพูดถึง <laughs> ถ้าเข็มทิศไม่มี จี พี เอส ไม่ต้องพูดถึงไม่มีแน่ ท่านบรรพชนเนี่ยท่านจะหาทิศเหนือแท้ ด้วยวิธีอะไรอ่ะต้องถามอาจารย์วรวิทย์ก่อนครับว่า
นี่นี่ นี่แหละเป็นเรื่อง
ถ้าถ้าผมเอาอาจารย์ไปปล่อยไว้ตรงเนี้ยนะเมื่อพันปีที่แล้ว เออไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยอาจารย์จะหาทิศเหนือแท้เนี่ยเพื่อที่จะตีเส้นหรือเอาไม้ปักเพื่อให้คนงานเนี่ยเขาสามารถสร้างปราสาทให้ตรงกับแนวเนี้ย อาจารย์วรวิทย์จะทำยังไงครับ
อันนี้แหละครับที่ว่าผมจินตนาการตอนผมไปเห็นเมื่อปี สองพันร้อยสี่สิบเก้า นะครับ สมมุติว่าไม่มีสิ่งปลูกสร้างไม่มีอะไรทั้งสิ้นเป็นแต่เทือกเขาเอียงๆผมก็สงสัยว่าแล้ว แล้วผมจะหาทิศนี้ได้อย่างไรก็ผมไม่มีไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยก็คงจะต้อง อาศัยพระอาทิตย์ได้ไหมครับพอพอจะเป็นไปได้ไหม
พอได้ครับต้องต้องใช้พระอาทิตย์แน่นอนเพราะว่า
แต่พระอาทิตย์มันก็เอาตอนไหนล่ะเดือนไหนล่ะ
เอาก็ ถ้าพูดตามหลักคณิตศาสตร์ทำได้ทุกวันที่ท้องฟ้าเปิด
โอ
คือ้วันไหนก็ได้ครับที่ท้องฟ้าเปิดองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยเริ่มต้นที่เมโสโปเตเมียครับ
อืม
โดยชาวซูเมเรียนเขาเป็นนักดาราศาสตร์ เขาค้นพบว่า แสงอาทิตย์เนี่ย กับเส้นลุ้งเส้นแวงของโลกเนี่ยมีความสัมพันธ์กันในเชิงคณิตศาสตร์ นั้นถ้าจะหาขั้วโลกเหนือเนี่ย
ครับ
ง่ายที่สุดก็คือ ใช้เงาของแสงอาทิตย์เนี่ยมาพลอตเป็น curve
อืมครับ
นี่พูดถึงมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยจะทำยังไงครับผมขึ้นไปที่ปราสาทเนี่ยผมก็ไม่ได้เตรียมอะไรไปเลย ต้องไปมองหาหลักไม้สักอันหนึ่ง จะไปเด็ดกิ่งไม้มาเรื่องมันก็เบี้ยวเบี้ยว
มันไม่มี
ผมเผอิญไปเห็นเสาที่เขาปักป้ายว่า ระวังนู่นระวังนี่เห็นไหมครับเขามีเสาอยู่อันหนึ่ง
อ๋อ มันมันตั้งฉากอยู่แล้ว
อ่ามันตั้งฉากอยู่แล้วครับแล้วก็เขาก็มีขาเรียบร้อย ชาวกรีกเนี่ยเขาเรียกหลักนี้ว่า gnomon gnomon แปลว่าหลักไม้
อืม
ซึ่งตั้งไปตรงๆทุกๆยี่สิบนาทีครับ เงาของดวงอาทิตย์เนี่ยจะเปลี่ยนมุมไป
มันส่องมา
ครับดวงอาทิตย์เนื่องจากโลกเนี่ยหมุน โลกหมุนด้วยความเร็วประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือถ้าเทียบเป็นองศานะสิบห้าองศาต่อหนึ่งชั่วโมง
ครับผม
ในเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยโลกจะบิดตัวไป เอ่อสิบห้าองศา ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าทุกๆสิบ สิบห้านาทีหรือยี่สิบนาที เราเอาก้อนหินก้อนเล็กๆเนี่ยไปวางไว้ที่ยอดของเงา อีกยี่สิบนาทีต่อมาก็ไปวางใหม่วางไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นหลายก้อน ถ้าลงมาดูเนี่ยมันจะเป็นความโค้งถ้าถ้าเป็นวันวสันตวิสุวัตวันที่โลกตั้งฉากกับดวงอาทิตย์
คือวันที่
วันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมกับวันที่ยี่สิบสามกันยายนเนี่ยเงาของไม้อันเนี้ยจะเป็นเส้นตรงซึ่งยิ่งยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่
อ๋อ
เราเอา center ของ หลักอันเนี้ยทำเป็นวงกลมครับ
อ๋อ
มามาตัดเหมือนวงกลม ถ้าตัดเหมือนวงกลมปุ๊บเนี่ยนะ เราก็จะได้ จุดสองจุดครับเอามาตัด ตัดกันพอตัดกันปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับอย่างนี้ครับ ทิศตะวันออกทิศตะวันตกแล้วถ้าตั้งฉากปุ๊บเนี่ยนั่นคือทิศเหนือแท้ เราก็จะได้เส้นทิศเหนือแท้
โอ
วิธีการอย่างนี้เนี่ยนักคณิตศาสตร์เขาเรียกว่า
้
the shadow plot ปราสาทพระวิหารเนี่ยไม่ใช่มีแต่องค์ปราสาทล้นๆยังมีองค์ประกอบอีกครับองค์ประกอบของเขาคือบาลายคราวนี้บาลายเนี่ยไม่ได้อยู่ข้างบนกับองค์ปราสาทเพราะบาลายนั้นเป็นสระน้ำ ที่เก็บน้ำที่ใหญ่เป็นกล่องกล่องใบใหญ่ๆยาวต้องเป็น
ใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก
สองสามร้อยเมตรนะ เขาไปสร้างข้างล่างแต่สร้างข้างล่างเนี่ยห่างกันเป็นกิโลนะ
โอ้อืม
แต่วัตถุประสงค์บาลายเหล่านี้เนี่ยจะต้องทำมุมให้สมมาตรกับองค์ปราสาทครับ องค์ปราสาทเนี่ยอยู่สูงจากระดับพื้นดินขึ้นไปเนี่ย
อยู่บนภูเขา
เป็นร้อยร้อยเมตรบนภูเขา
แล้ว
บารายเนี่ยอยู่ในที่ต่ำเห็นไหมครับ
ห่างกันเป็นกิโล
แล้วแต่ละบารายสองตัวเนี่ยห่างกันเป็นกิโลกิโล
มีมีสองที่
มีสองที่ก็คือบารายตะวันตกกับบารายตะวันออก
โอ้แล้วแล้ว
ห่างกันเยอะแยะ
แล้วขนานเหรอ
ขนานครับนี่ครับผมจะให้ดูครับว่า
โอ้
ต้องเป็นขนานเนี่ย เดิมเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าขนานนะเพราะตอนนั้นเรายังไม่ได้จับอะไรเลย
อืม ครับ
ผมก็ต้องมาจับเขาเรียกว่าจับเอ่อ จี พี เอส ก่อนนะ
ครับผม
อาจารย์วรวิทย์ลองนึกครับว่าถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเลยแล้วปราสาทจะสร้างสร้างวางแนวเรียบร้อยแล้ว
ยอดเขานู่นครับสูง
ห่างเป็นกิโล แล้ว ผู้รับเหมาอีกกลุ่มหนึ่งจะต้องไปขุดบาลายให้ขนาน
ก็ทำ
สมมาตรกับองค์ปราสาทข้างบน
กับองค์
มองกันก็ไม่เห็น
ไม่มีกล้อง
ไม่มีกล้องไม่มีทั้งสิ้นเลยไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่มีดาวเทียมไม่มีอะไรทั้งสิ้น
แต่ว่า
ทำยังไงมันถึงจะขนาน
ท่านสุริยะวรมันสั่งมาชัดเจนว่าต้องขนานกัน
ถ้าไม่ขนาน
เอาทำไมขนานก็เป็นเรื่องครับ
เป็นเรื่อง
อ่าทำยังไงครับ
ไม่เซ็นรับ
นี่นี่สมมติถ้าผมเป็นผู้รับเหมายุคนั้นนะผมว่าผมก็เล่นไม่ยากเพราะเราใช้หลักดาราศาสตร์อ่าท่านดูไหมครับให้อาจารย์วรวิทย์ดูก่อนว่านี่ผมลากเส้นตรงเหนือ
อ่า เอาเอาทำไงดี โอ้ว้าว อืม
เหนือใต้เป๊ะนะ
อืม
แล้วผมจับฉากนี่คือบาลายตะวันออกผมยิงฉากขึ้นไปเห็นมาได้มุมฉากกับ center
อืมครับผม ครับผม
บาลายตะวันตกผมยิงเส้นตรงลงมา
อืมครับ
ทุกอันเป็นฉากหมดเห็นไหมครับการสร้างปราสาทพระวิหารรวมทั้งบาลายรวมทั้งโคปุระทั้งหมดเนี่ยนะ จะต้องสอดคล้องกับทิศทางทางดาราศาสตร์
ครับผม
ก็คือทิศตะวันออกแท้ทิศเหนือแท้ทิศใต้แท้
อืม
วัตถุประสงค์จริงๆเนี่ยต้องการที่จะสนองต่อความเชื่อ ของเขาพระสุเมนครับ
ว่า
เพราะว่าเขาพระสุเมนนั้นเป็นที่สิงสถิตของบรรดาเทพเจ้าทั้งหลาย
มีมี
ภาษาอังกฤษเขาเรียก Home of the God
มีหลากหลายพระองค์
ครับมีหลากหลายพระองค์ดังนั้นเขาพระวิหารเนี่ยจะต้องหันหน้าเข้าหาทิศเหนือแท้
ครับผม
หัน หลังเข้าหาทิศตะวัน
อืม
ทิศใต้ บารายก็จะต้องหันหน้าเข้าหาทิศตะวันออกตะวันตกแท้เพื่อให้ อะไรครับสมดุลกันในเชิงเลขาคณิต
อืม
การทำอย่างนี้เนี่ย สอดต้องสอดคล้องกับความเชื่อเพราะความเชื่อของเขานั้นยิงไปที่ขั้วโลกเหนือครับ
ครับผม
ขั้วโลกเหนือก็คือทิศเหนือแท้นั้นถ้าสร้างปราสาทหลังนี้ไม่ตรงกับทิศเหนือแท้ ความเชื่อก็จะไม่ไม่ไม่เสร็จสมบูรณ์ถูกไหมครับไม่ไม่ศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนฮวงจุ้ยครับขนาดสินแสมาดูว่าบ้านจะต้องหันอย่างนี้อยู่นี้
ไม่ศักดิ์สิทธิ์ อืม
ยุคนั้นเนี่ยคำว่าฮวงจุ้ยอาจจะยังไม่เกิด
ไม่มี
แต่คำว่าสิริมงคล
มีแน่ๆมีแน่
คำว่าความเชื่อเขาเกิดแล้ว ดังนั้นวัตถุประสงค์ของการสร้างเขาพระวิหารนั้น ต้องเป็นสถานที่ประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์เขาถึงมีแท่งศิวลึงมีทั้งสระน้ำมีบารายแล้วก็มีโคปุระมี อะไรครับมีปรางทั้งหมดเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่สนับสนุนการประกอบพิธีกรรมเทน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะทำให้เกิดสิริมงคลกับผู้ปกครองบ้านเมืองในยุคนั้นครับ ถ้าเราย้อนกลับไปในยุคของพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง ที่พระองค์สร้างเขาปราสาทเขาพระวิหารขึ้นมาก็เป็นพันปีมาแล้วนะในยุคนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้แหละครับว่าอีกพันปีข้างหน้าเนี่ยเราจะมีประเทศไทยประเทศกัมพูชา
มีลาว
ประเทศลาวประเทศเวียดนาม คนยุคนั้นเขาไม่รู้
มันน่าจะเป็นแผ่นดินเดียวกันเนาะ
ครับ บรรพชนเหล่านั้นสร้างปราสาทหลังนี้ขึ้นมาเพื่อประกอบพิธีกรรมอันเป็นสิริมงคล
อื
ให้กับมวลมนุษย์ทั้งหมดโดยไม่ได้แบ่งว่าอีกพันปีข้างหน้าเนี่ย
ม จะมีประเทศ
ท่านจะถือพาสปอร์ตไทยท่านจะถือพาสปอร์ตลาว เขาไม่ได้คิดขนาดนั้นแต่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับมวลมนุษย์อ่ะคราวนี้กลับมาดูในปัจจุบันครับปัจจุบันเนี่ยองค์การยูเนสโกซึ่งเป็นองค์การเป็นหน่วยงานหนึ่งขององค์การสหประชาชาติ ให้ประกาศให้เขาพระวิหารก็คือสิ่งโบราณสถานทั้งหมดเนี่ยเป็นมรดกโลก ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมต้องจับคำนี้ให้ดีครับคำว่ามรดกโลกนั้นภาษาอังกฤษใช้คำว่า World Heritage
เวอร์เฮอร์
เป็นสมบัติของมนุษยชาติทั้งโลกใบนี้
อืม
เขาไม่ได้ใช้คำว่า country heritage
อืม
เขาไม่ได้ใช้คำว่าเป็นมรดกของประเทศใดประเทศหนึ่งแต่แน่นอนครับผู้เสนอเนี่ยจะต้องเป็นประเทศนั้นที่สถานที่นี้ตั้งอยู่ต้องเป็นผู้เสนอแต่เมื่อได้รับการรับรองเรียบร้อยแล้ว เขาถือว่านี่คือมรดกของสากลโลก เขาถึงใช้คำว่า World Heritage ไม่มีคำว่า country เป็นมรดกของมวลมนุษยชาติ เป็นเป็นที่เคารพสักการะของผู้มีความเชื่อ เป็นที่ชื่นชมยินดีของมวลมวลมนุษย์ไม่ใช่เฉพาะเขาพระวิหารครับหลายแห่งที่อยู่ที่กรุงโรมหลายแห่งที่อยู่ที่เม็กซิโก ที่จีนที่ญี่ปุ่นอีกหลายประเทศก็ใช้คำเดียวกันว่ามรดกโลกทั้งนั้น ผมอยากจะให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ทำความเข้าใจครับว่าเราต้องมองสิ่งเหล่านี้เหมือนกับมรดกที่บรรพชนเขาสร้างไว้ให้กับมวลมนุษยชาติบรรพชนเหล่านั้น ท่านไม่ทราบครับว่าอีกพันปีข้างหน้าจะมีประเทศนั้นประเทศนี้ ดังนั้น ถ้าเรามีความรู้สึกนึกคิดอยากจะไปเที่ยวชมโบราณสถานก็ให้นึกเสมอครับว่านี่คือมรดกของมนุษยชาติครับ